ทุกท่านไปพบกับสองผู้กล้าที่จะมาพร้อมและความท้าทายกับการพลิกชะตาวันสิ้นโลกไปกับพวกเราครับทุกคนครับปรบมือดังๆต้อนรับอันโทนีบุยเซเร่และอัพ Poompat ครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ช่วยยืนช่วยยืนเท่ๆให้คนที่รอคอยคุณได้ถ่ายรูปคุณหน่อยเพราะวันนี้คุณมาในในลุคที่เท่มากๆไหนยืนเท่ๆให้ให้ได้ทุกคนได้ถ่ายรูปหน่อยนะฮะวันนี้อ่า เป็นไงให้คิวดีนะอ่า เออเออเออ นี่นี่ นี่ อ้าวโอเคโอเคโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้อย่าลืมนะติดแฮชแท็กวันเอ่อติดแฮชแท็กนะครับอ่านชะตาวันสิ้นโลกให้ผมด้วย ถามทั้งสองท่านเลยนะครับวันนี้ชุดชัดมากเลย อ่านะครับชุดชัดมากเลย <laughs> ชุดชัดมากเลย
ชุดชัดมาก
ชัดมากเลย
ด็อกจาแน่ๆเลย
เออไม่ใช่อะไม่ใช่ฮะไม่ใช่เออนะฮะ
ก็ ครับผม ก็
วันนี้มาใน character ของตัวละคร
ยูจุนยอกครับผม
ยูจุนยองนะฮะ
ก็ รับบทโดยอีมินโฮ
อ่านะครับ
ครับ ไม่รู้จะได้เอ่อเศษเสี้ยวของพี่เขาหรือเปล่า
เฮ้ยแต่เดี๋ยวไปทำกันบ้านต่อนะครับผมบอกบอกเลยว่าคุณสามารถเก็บไปใช้ในงานแสดงของคุณได้เลย
อ่า
เพราะว่าคนนี้คือออกมาแล้วพลิกหน้าไปก็หล่อเลยปุ๊บหันมานี่หล่อเลย
พลิกพลิกยังไงฮะ
พลิกอย่างนี้ ไอ้อะไรนะขอพลิกอีกข้างหนึ่งจะได้เทียบกันว่าหล่อหล่อฝั่งหล่อหล่อฝั่งไหนที่สุดหนึ่งสองสาม เฮ้ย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 ถ้าอีกรอบหนึ่งมีก้มลอดขาแน่นอนหาแน่นอนไม่มีไม่มีสองรอบพอสองรอบพอสองรอบพอนะฮะ ตัวละครนี้ต้องบอกว่าเท่และทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ดูเท่มากๆนะส่วน อีก character หนึ่งที่ต้องบอกว่าวันนี้ก็ได้รับเกียรติมากๆนะฮะอันโทนี่ฮะ ตัวละครนี้
ครับคิมดกจาครับผมเอ่อจากวงฮันฮโยซอปครับ
อ่าซึ่งคิมดกจาในเรื่องนี้เขาเป็นคนที่รู้ตอนจบ
อืมครับ
ง่ายๆคือรู้
ทุกอย่าง
ตอนจบของการสิ้นโลก
ใช่ครับ
เออ
ฉลาดสุดของเรื่องแล้วกัน
คุณมาเป็นตัวละครนี้เพราะคุณคิดว่าเขาฉลาดที่สุดในโลก
ใช่ครับผม
แต่คุณเชื่อไหมครับว่า แหมไม่อยาก spoil เลยพอดีผมดูหนังเรื่องนี้แล้ว เขาเริ่มต้นด้วยความเป็น loser มากๆเลย
อ่าใช่
นะในหนังเรื่องนี้แต่ว่าตอนจบของเขาคือเท่มากๆนะครับอ่ะรู้สึกยังไงบ้างครับที่มีโอกาสยืนตรงนี้แล้วก็เป็นตัวแทนของอ่านชะตาวันสิ้นโลกนะครับที่จะชวนทุกคนมาดูภาพยนตร์อ่า
ครับผมก็
ไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวคุณต้องได้พูดทั้งสองคนครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
รู้สึกไงบ้าง
ดีใจดีใจครับดีใจมากครับผมดีใจมากแล้วก็อย่างอีมินโฮอย่างเงี้ยเราไม่ได้เห็นเขาในภาพยนตร์มาแบบน่าจะเป็นสิบปีได้แล้วนะครับใช่ไหมครับก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งต่อให้เราจะได้แค่เศษเสี้ยวของเขาเล็กๆเท่านั้นเอง
อืม อ่า เออเออเฮ้ยไม่ไม่ไม่เล็กนะได้ได้อยู่นะ
ได้อยู่แปลว่า
ได้
อ๋อ
ได้ได้
ครับผม
เออเอางี้ทุกคนเห็นอัพแล้วได้ไหมวันนี้ได้ไหมได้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 เออโทนี่
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ได้มายืนในฐานะของเอ่อ character หลักของเรื่องแล้วก็วันนี้ได้เจอกับแฟนๆ
รู้สึกดีใจมากเลยครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของเขาด้วย ก็เลยแบบรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้มาเป็นคุณอันฮโยซอบครับผม
อ่านะคุณต้องดูหน้าเขาไว้ดีนะเดี๋ยวผมให้คุณยืนโพสหน้าเขาแบบนี้ด้วยนะฮะ
ผมยอมเลยอะ
เฮ้ย
ผมยอมผมยอมผมยอม
เฮ้ยต้องลองดูต้องลองดูเอาซะหน่อยไหมเอาซะหน่อยไหม
อาจจะสู้ไม่ได้นะ
ให้ให้เป็นให้เป็นยืนหน้าประมาณนี้แล้วก็ทำตาแบบประมาณนี้นะอ่านะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้นะให้สัญญาณนะฮะห้าสี่สามสอง action
กรีดการ์ดหน่อยสิวะ เออเล่นเล่นเล่น
เออเออเฮ้ยมันดูไม่เท่มันดูแบบน่ารักอ่ะเมื่อกี้เออเขาเราเราหล่อน่ารักเอออ่ะอัพบ้างนะฮะคุณดูหันไปดูหน้ามินโฮนะผมขอผมขอหน้าหน้าประมาณนี้หน้าประมาณนี้ห้าสี่สามสอง action อัพนี่ขออะไรก็ได้จริง
หรือต้องเริ่มไม่ให้บ้างแล้ว
เฮ้ยให้ให้ให้ดีแล้วให้ดีแล้วให้ดีแล้วเออนะฮะอ่ะได้ดูตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะ
อ๋อโอเค โอเคโอเคครับผม ดูแล้วครับผม
ชอบความอะไรของภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าบางคนจะชอบเรื่องของ visual บางคนชอบความแบบ character ของแต่ละคนที่ชัดเจนอะไรเงี้ยเออของเราชอบอะไร
ของผมคือแอคชั่นกับ cast นักแสดงเลยครับ
อืม
ผมรู้สึกว่านานๆทีจะเห็นแอคชั่นอย่างนี้ โดยเฉพาะหนังเกาหลีด้วย ผมไม่ค่อยได้เห็น
อืม
แล้วก็
อืม
cast เรื่องนี้คือดีจริง ๆ ครับผมก็ต้องยอมเลยว่าเออแบบคุณภาพทุกคนเลยครับ
อืม อืมอืมอืมนะของอัพมีชอบอะไรในเห็นตัวอย่าง
จริงความจริงก็เหมือนเหมือนน้องเลยครับผมคือแบบว่าผมว่า
อืม
cast มันแบบโห
อืม
rank S อะ rank S จริงๆอะแบบว่าแต่ละคนที่มาคือแบบการรวมนักแสดงที่มากความสามารถแล้วก็โด่งดังขนาดนี้ได้ในเรื่องเดียวนี่คือแบบโหดสุดยอดมากสุดยอดมากจริงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
เออ
ซี จี ครับผมเป็นคนดูหนังอะไรเงี้ยผมก็แบบว่าผมว่าผมชอบแบบชอบ
อ่า
ซี จี เขามากเขาทำดีมากแบบว่าผมว่าน่าจะแบบทุ่มทุนสร้างเยอะมากๆจริง
อ่า ถูกต้องถูกต้องนะตอนนี้เราเห็นนะอุตสาหกรรมของเกาหลีนี่คือ
ๆโอ้สุดยอดสุดยอดครับ
สุดๆจริงๆแล้วก็พอออกมาเป็นภาพยนตร์ให้เราได้ดูกันเรารู้สึกว่าเออนี่มันแบบเราต้องอย่างนี้แหละ
จริงครับจริงเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับผมทุกคนนะฮะ
เอ อ เออที่ถามเราบ้างดีกว่า
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเอ่ออย่าง character ในในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับโอ้โหนี่ถ้าถามว่าอะไรที่อยากไม่อะไรที่ไม่อยากทำในการเป็น character เรื่องนี้ผมว่าคิดว่าคงจะต้องเออเป็นเรื่องของชุด
โค้ดเนี่ยแหละครับ แม่ไม่ได้ดูอากาศเลยนะเนี่ย ลืมคิดไป
นะฮะ ลืมคิดไปเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้มันจะต้องไปเกิดขึ้นในบรรยากาศแบบนั้นนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เอ อนะฮะอ่ะโอเคนะครับนั้นถามดีกว่าว่า
ครับผม
ในชีวิตของการแสดง
อืม
อืมเราเราเองได้เคยสวมบทบาทอะไร เท่ๆเป็นผู้พิทักษ์เป็นผู้ปกป้องอะไรขนาดนี้ไหม หรือถ้ายังไม่เคยคิดไหมสักวันหนึ่งเราจะอยากจะดึงหน้าตึงอย่างนี้ตลอดเวลา
บางครั้งก็อยากครับผม สุดท้ายแล้วก็ไปเป็นตัว
ของเราเองเออ
แบ๊วแบ๊ว ครับผมแต่แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากครับผมอยากครับแล้วก็
เออเออ อืม
ยิ่งแบบโอ้โหเขามี skill แบบ
อืม
ทักษะการต่อสู้มีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมาก
อืม อืม
แต่ถ้าผมเล่นอ่ะรับรองว่าซับหน้าทุกทุกสามนาทีแน่นอนครับผมเหงื่อ
โอ้พวกนี้เหงื่อออกเยอะนะ
เหงื่อแตกแบบสุดๆครับผมเช่นตอนนี้เป็นต้นนะครับผม
เออ เออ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 
อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับ
เออสส่งอัพไปอีกสักรอบดีกว่านะตอนนี้ตอนนี้นี่ฉ่ำมากๆเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเดี๋ยวส่งเขาไปไปไปอีกสักรอบนะฮะเออ ผมผมเล่าให้ฟังก่อนนะภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแน่นอน เดี๋ยวคุณกำลังจะได้ดูกันแต่ว่าผมพอดีผมมีโอกาสดูแล้วนะนะครับเล่า background ตัวละครก่อนดีกว่าคิมดกจานะบทบาทของเขาคือชายหนุ่มที่เป็นคนเดียวที่รู้ตอนจบของโลก จุดเด่นคือความฉลาดและความมุ่งมั่นในทำหน้าฉลาดและมุ่งมั่นหน่อย
ไม่มีแว่นมา
<laughs> นะฮะ เขามีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมแม้จะรู้อนาคตเขายังต้องเผชิญความท้าทายในการเลือกทางที่ถูกต้องนะครับสำหรับตัวเองและ ผองเพื่อนของเขาอ่านะครับ character ของเขานี่จะออกแนวสงบเสงี่ยม
สงบเลย
สงบเสงี่ยมแต่มีความกล้าหาญและกล้าตัดสินใจในยามวิกฤตด้วย
อ่า
ชีวิตเราเวลาเคยผ่านวิกฤตอะไรไหมฮะ
อาจจะไม่ขนาดเขาครับ
เหรอเหรอ
ก็แค่เรื่องเรื่องต้องสู้กับตัวเองเรื่องการเรียนเนี่ยอันเนี้ยผมว่าหนักสุดละ
<laughs> นั่นคือวิกฤตของเราในตอนนี้
ใช่ครับ
เออเออนะแล้วคุณผ่านมันยังไงอ่ะเวลาที่คุณเจอวิกฤตหรือเจอเรื่องเครียดๆอ่ะ
ผมว่ามันต้อง ต้องดูทุกอย่างด้วยแหละดูคนรอบข้างแล้วก็ต้องรักตัวเองให้มากๆครับต้องสู้ไปกับตัวเองครับผม
อืม อ่า
ประมาณนั้น
เออนะฮะ
อืม
อีกตัวละครหนึ่ง character นะครับของอัพนะครับคือยูจุงยอกนะฮะซึ่งเขาคือนักรบผู้แข็งแกร่งที่มีภารกิจในการต่อสู้กับ monster และเหงื่อของตัวเองตอนนี้
โอ้เพิ่งสู้เสร็จเลยเมื่อกี้
<laughs> นะฮะ
เพิ่งสู้เสร็จเลย
และเขาเป็นคนที่มีทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม
อ่าครับผม
เชี่ยวชาญในศิลปะการต่อสู้ทุกแขนง
ครับผม
แล้วก็มีความภักดีพร้อมเสี่ยงเพื่อปกป้องโลกใบนี้
อ่า
นะฮะแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะ character ของเขามั่นใจในตัวเองและมุ่งมั่นที่จะชนะทุกการต่อสู้
ครับผม เดี๋ยวผมจะชนะเหงื่อตัวเองให้ได้เลยวันนี้
อืม <laughs> ที่ผมเล่าไปแล้วมีมุมไหนบ้างที่ตรงกับเรา
ไม่มีเลย
เออมีไหมเป็นคนที่มุ่งมั่น
มุ่งมั่นมุ่งมั่นเต็มที่ครับ
ที่จะ เอาชนะกับทุกเรื่องให้ได้
เป็นคนเต็มที่มากกว่าไม่ว่าเป็นคนแบบว่าเอ่อถ้าได้รับอะไรมอบหมายอะไรมาเนี่ยเราก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
เออ อืม บางอย่างอาจจะยังไม่เคยทำ
ใช่
แต่ก็คิดว่าลุยไปก่อน
พร้อมจะทำ
เออ
พร้อมจะทำครับผม
นะฮะมี
ยกเว้นอะไรที่มันเสี่ยงต่อชีวิตก็อาจจะไม่
<laughs> หรือทำร้ายคนอื่น
ไม่ทำแน่นอน
อ่านี่ไม่ทำแน่นอน
ครับผม
อ่าโทนี่คิดว่าที่ผมเล่ามาอะไรคือ character ที่ตรงกับคุณในชีวิตจริงสงบเสงี่ยม
ไม่น่าเอ่อ
<laughs> เออ
ผมว่าถ้ามีเป้าหมายอะไรสักอย่างอ่ะเป็นคนมุ่งมั่นเหมือนกัน
อืม
เป็นคนที่สู้เลยไปตรงเลยครับผมอันนี้คล้ายๆกัน
อืม อืมเคยคิดเล่นๆไหมว่าตอนจบของโลกใบนี้เป็นยังไง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยไม่เคยไม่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 กล้าคิดครับไม่กล้า
ยังไม่เคยนะ อ่านะฮะเพราะฉะเพราะว่าถ้าคิดถึงตอนจบของโลกต้องคิดถึงตอนจบของชีวิตด้วย
ใช่
<laughs> ก็เลยยังไม่คิดดีกว่าอ่านะฮะในตัวละครครับคิมดกจานะครับเป็นนักอ่านตัวเราเป็นนักอ่านบ้างไหมครับ
ครับผม ไม่เลยอันนี้อันนี้ต้องยอมรับเราไม่เลยครับ
เออ
แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเจอหนังสือหรืออะไรที่ผมชอบเหมือนคิมดกจาผมก็อาจจะเป็นคนที่เป็นนักอ่านเหมือนกันอยู่ที่ว่าอ่านอะไรครับ
เออ แล้วถ้าคุณรู้อนาคตล่วงหน้าคุณคิดว่ามันน่ากลัวหรือมันน่าตื่นเต้นหรือมันจะอะไร
ผมว่ามันโดยรวมเลยนะมันทั้งกลัว
อืม
แต่ว่าด้วยความที่
อืม
มันมีความรู้อยู่แล้วอะผมว่ามันก็มันก็สู้นะมันก็ไม่ได้กลัวเท่ากับคนอื่นครับ
อืม อืมอืมนะฮะผมว่าเป็นเหมือนกันการรู้อนาคตนี่มันโหไอ้รู้เรื่องดีก็ดีไปนะแต่เวลาที่เรารู้เรื่องแบบโหที่มันไม่ดีอ่ะหรือมันจะแย่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะโฮทุกอย่างไว้ได้ยังไงแต่ในเรื่องนี้คิมดกจาทำได้ดีมากๆอ่านะฮะเอ้ามาตรงนี้ครับมีคำถามนี้ถามว่านะครับให้ผมถามคุณว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับอันนี้คิดไว้นะครับคุณจะต้องชวนเขานะฮะก็คือยูจุงยอกนะครับที่เก่งขนาดนี้เข้าร่วมทีมนะครับหน้าที่ของคุณคือการชวนเขามาเป็นทีมเดียวกับคุณให้ได้คุณจะมีวิธีชวนเขายังไง
ครับ
คุกเข่าแล้วขอร้องอ้อนวอนนะแล้วก็คงนวดขานิดนึง
แต่ไม่ต้องนะ ไม่ต้องทำนะ
ไม่
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งห้ามคุณอัพคุณอย่าเพิ่งห้ามผมกำลังนึกภาพตามถ้าเกิดว่าเป็นซีนนี้การแสดงเป็นการแสดง
เดี๋ยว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 จะให้เล่นจริงเหรอ
เป็นการแสดงให้เขามาร่วมทีมกับเราให้ได้ด้วยความเท่และความเก่งของเขาแบบนี้คุณครับคิมดกจาวันนี้คุณเป็นคิมดกจานะคุณต้องอ้อนวอนและขอร้องเขา ทุกคนทุกคนพร้อมนะทุกคน ห้า
ผมขอขอยืดคอ
สี่ เขายืนเท่ๆอันนี้เขาเท่ๆแต่คุณต้องขอร้อง ให้มาช่วยปกป้องโลกไปกับเรา ห้า สี่ สาม สอง action
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวไปไหม
ไปไหมไปไหมไปไหม ไปเขายังไม่ไปเขายังไม่ไปเขายังไม่ไป
โอ้
มันต้องปกป้องโลกนะคุณต้องชวนเขาไปให้ได้
ข้าก็หิวเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ไม่รู้เลยว่ะไม่รู้เลยอะ
<laughs>
เขาจะให้แสดงแบบก้มเข่า
เอ้ยเอ้
แต่แต่เห็นไหมเขาใจอ่อนแล้วไงเขาใจอ่อนแล้วเขาช่วยแล้ว
ย ใจอ่อนแล้วเหรอ จริงๆใจอ่อนเพราะหิวข้าวแต่แรกแล้วเออเออแต่ว่าทำเป็นเท่ไว้เออนะฮะเอ้ามาถึงฝั่งอัพบ้างนะฮะตัวละครยูจุงยอกเนี่ยนะครับเวลาเขาตุยเนี่ย เขาจะ
ครับผม
เขาเขาจะสามารถย้อนทุกอย่างกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้
อ่า checkpoint checkpoint
ใช่ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของยูจุงยอกนะฮะ ถ้าย้อนกลับไปได้ อันนี้ดราม่าก็ได้นะ หรือจะได้หมดเลยนะ
ครับผม
ถ้าเราย้อนเวลาได้ คุณอยากกลับไปแก้ไขอะไรครับ
อ๋อ ความจริงแล้วอ่ะผมผมไม่ได้อยากแก้ไขอะไรเลยในอดีตที่ผ่านมา
เหรอ
คือคือเหมือนกับว่าคือคือคนถามผมเยอะเหมือนกันแหละว่าแบบว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะแบบแก้ไขอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าผมย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะผมก็ไม่ใช่คนใน คนคนนี้ทุกวันนี้ณเวลานี้
คุณไม่มีสิ่งไหนเลยที่รู้สึกว่าโอ้โหวันนี้มันไม่โอเคหรืออะไรเงี้ย
มี มันมันมีสิ่งที่มันมีสิ่งที่เรา regret อยู่แล้วแบบว่าสิ่งที่เราแบบผิดหวังหรือว่า
อืม
สิ่งเราทำผิดพลาดไปในอดีตอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็เป็นก็เป็นบทเออมันเป็นบทเรียนอะแล้วก็ถ้าพูดให้เบียวอีกนิดนึงก็ผมรู้สึกว่า
อ่า อืม อืม
เราจะไม่ได้อยู่ใน multiverse เนี้ยถ้าเรากลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างถ้าเรากลับไป
อ่าเส้นมันอาจจะไม่ได้เดินกลับมาที่เดิมอัพอาจจะไม่ได้อัพอัพอยู่ตรงนี้อืม
ใช่เส้นมันไม่เป็นเส้นเนี้ยเออ ใช่ ใช่ไม่ได้ up up อยู่ตรงนี้
เออไม่ได้อัพอัพอยู่ตรงนี้
ครับผม อาจจะไม่ได้เหงื่อเม็ดนี้อาจจะไม่ได้หยดที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ คุณเชื่อเรื่อง multiverse หรือเปล่า
เอ้ย ผมชอบเลย
ใช่ป่ะเออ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 เฮ้ยเออเออแสดงว่าคุณเชื่อว่าทุกอย่างมันมีเส้นคู่ขนานของมัน
<laughs> ผมชอบเลย ครับผม ผมว่าเส้นมันแบบ infinite หมายถึงว่า
อืมตอนนี้คุณถ้าคุณย้อนกลับไปแก้ไขคุณอาจจะไม่เจอสิ่งสิ่งนี้
เอ้ยใช่เมื่อกี้อาจจะไม่มีซีนเมื่อกี้
อยู่ที่บนเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้
จริง
มันไม่น่าเชื่อ
เมื่อกี้มันยืนมันมันเดินอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมก็คิดในใจว่าโอ้มันคงไม่มาหรอกไกลจะตาย
แล้วสุดท้ายมา
ครับผม
มาซะใกล้เลยเหมือนสื่อสารกันได้เออของอัพไม่มีของเรามีไหมตัวนี้มีไหม
ครับผม ครับ
เอาจริงๆเลยเหมือนกันเลยผมผมเชื่อเรื่อง butterfly effect อะว่าแบบถ้าทำหนึ่งอย่างสมมุติถ้า
เออ
เมื่อกี้ผมมาสายสิบนาทีผมก็คง
อืมอืม
ทำนู่นทำนี่ไม่ได้ก็คงไม่ได้กินกาแฟอะไรผมเป็นคนที่เชื่ออะไรอย่างนี้ก็เลยไม่อยากไม่อยากย้อนอะไรไปไปแก้ไขอะไรครับ
อ่า อืม แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างวันนี้ ผ่านในสิ่งที่เราสุดกับมันมาแล้ว
อืม
ถูกต้องไหมไม่ต้องกลับไปแก้ไขอะไรอีกแล้ว
ครับ
เป็นทัศนคติที่ดีนะผมว่านะครับแล้วก็ทุกคนเหมือนกัน ถ้าทุกคนทำทุกวันแบบเต็มที่อ่ะมันจะรู้สึกแบบนี้ได้ว่าโอเคแล้วเราพอใจกับสิ่งที่เราเป็นเราสิ่งที่เราเราได้อยู่ในวันนี้นะครับอ่ะโอเคนะฮะในฐานะนะครับที่ยูจุงยอกนะครับเขาเป็นคนที่ซึนๆหน่อยอ่าเป็นคนซึนๆซึนๆก็คือแบบเหมือนแบบปากไม่ตรงกับใจคือซึนๆหน่อยอ่าอยากจะพูดขอบคุณแต่ก็ไม่ขอบคุณตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อหรือแบบอยากจะบอกให้เขาว่าเราเชื่อใจเขาก็ไม่ไม่พูดตรงๆอ่านะฮะถ้าวันนี้อัพจะต้องพูดประโยคที่ถ้าคุณเป็นยูจุนยอก
ซึนแปลว่า อ๋อ อืม อ่ะซีนอีกแล้วเหรอซีนอีกแล้วเหรอ
<laughs> คิดว่าคำคำนั้นที่คุณจะพูดกับคิมดกจา
ครับผม เฮ้ย
แบบแบบปากไม่ตรงกับใจ
อ๋อแบบปากไม่ตรงกับใจเหรอ
ปากไม่ตรงกับใจปากไม่ตรงกับใจคุณจะซึนซึนหน่อยคุณจะพูดกับเขาว่าอะไร action
โอ้โคตรยากเลยอ่ะคิดก่อนได้ไหมอ่ะ
ปากไม่ตรงกับใจปากไม่ตรงกับใจ
ขอคิดก่อนอืมอืม
อะไรก็ได้อะที่มันดูแบบซึนๆแบบพูดว่าเออเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดแต่ว่าเราก็ต้องพยายามแสดงออกแต่มันไม่อยากบอกตรงๆเช่นหล่อมากนะแต่เราก็ไม่อยากชมเขาตรงๆวันนี้หรือแบบ
อ๋อ อ๋อ
เออ
วันนี้ก็พอใช้ได้นะ
<laughs> ปากไม่ตรงกับใจ
อ๋อใช่
แค่ใช้ได้
ใช่วันนี้พอใช้ได้
เออได้อยู่
ฮอปด้วย
ได้อยู่ <laughs> เมื่อกี้มีใครทันฮอปนี้ไหมเดี๋ยวนะทันอยู่นะทันอยู่นะตอนนี้เขาฮอปนะเออเออ
ครับผม ครับ
นะฮะต้องบอกว่าต้องบอกว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เราจะเข้าไปดูอ่ะซีอารมณ์มันจะประมาณนี้เลยนะ
อ่า
มันมีทั้งความสุขมันมีทั้งความน่ารักมันมีการเอาใจช่วยแล้วก็มันมีการซึนด้วยในภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆอ่านะครับ
ซึ่ง ครับผม
นอกจากจัดเต็มในเรื่องของ character แล้วผมยังบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเรียกว่าซีจง ซี จี ยิ่งใหญ่สมจริงแน่ๆเอ่อสมจริงแน่ๆนะครับเหมือนที่อัพบอกไปนะครับถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่เป็นบล็อกบัสเตอร์แห่งปีของเกาหลีนักแสดงนี่คือเป็น tier ต้นของเกาหลีแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้สร้างก็คือ Along with the Gods ด้วยนะครับฟังแบบนี้แล้วนะครับในมุมมองของทั้งคู่มีอะไรที่คุณคิดว่าน่าดูที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้
ผมว่าทุก element ที่มันรวมกันมันทำให้หนังเรื่องนี้มันน่าดูด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเองเป็น ซี จี เองอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันแล้วยิ่งทุกวันเนี้ยผมรู้สึกว่าภาพยนตร์ของเกาหลีมันก็มันกำลังดันบาร์แบบคุณภาพขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนได้สนุกไปกับเขาแน่นอน
อืมนะฮะแล้วคุณจะชอบตกหลุมรักในความเท่ของพวกเขาอันนี้เออปากไม่ตรงใจอยากส่งให้แต่ว่าอยากส่งให้แต่ซึนๆหน่อย <laughs> <laughs> นะฮะอ้าวมาของอันโทนี่คุณคิดว่าผมเล่าให้ฟังแบบนี้ คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่มันสุดที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้
คล้ายๆกับที่บอกไปแหละครับผมว่า ซี จี และนักแสดงแต่ว่าอีกอย่างคือผมว่าคนยังไม่ค่อยรู้แต่ว่าเรื่องเนี้ยเอ่อพี่จีซู แบล็คพิง ก็เล่นด้วย
อืม
ซึ่งที่ถ้าใครเป็นแฟนคลับเนี่ยก็
ว้าวมาก
สุดยอดคือแบบนักแสดงคือดีจริงๆครับเรื่องนี้ครับ
แล้วจีซูในเรื่องเนี้ย ผมเห็นแว็บแรกกับ character เขาไม่ไม่เคยเห็นเขา
ไม่เคยเห็น
เล่น character นี้ที่ไหน
อืม
character ที่โคตรเท่
อืม
character ที่ใช้อาวุธโคตรเก่ง อะไรอย่างเงี้ย
เฟี้ยวเลย
นะแล้วก็ผมอีกเรื่องหนึ่งนะที่สำคัญที่ที่ทุกคนจะได้จากเรื่องนี้นะ คือคำว่ามิตรภาพ คนทุกคนในเรื่องนี้ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่เป้าหมายเดียวกันคือพาทุกคนรอด เพราะฉะนั้นโจทย์ของแต่ละคนกับความรับผิดชอบของแต่ละคนเนี่ยเขาจะทำยังไงเพื่อพาทุกคนรอดได้ ต้องเข้าไปดูหนังเรื่องนี้
ครับผม
นี่นะฮะเป็นสิ่งที่หนังอยากจะสอดแทรกไว้ให้ สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายจริงๆไม่รบกวนคุณแล้ว เป็นคำสั่งมา เขียนมาในนี้ ใจผมรู้สึกซึนซึน ไม่ได้อยากบอกให้ทำแต่สิ่งนี้ แต่เขาสั่งมา <laughs> นะฮะเขาบอกว่าสุดท้ายครับ ขอให้คุณทั้งสองคนหันไปดูนะครับโปสเตอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อน หันไปดู backdrop ของภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณจำรายละเอียดนี้ไว้นะฮะ แล้วสุดท้ายครับ จะให้คุณสองคนหันมาใน character ที่เป็นตัวแทน เหมือนคุณสองคนพุ่งมาจาก backdrop นี้เลย แล้วตากล้องผมอยู่ตรงนี้ ตากล้องผมอยู่ตรงนี้ จะขอบันทึกภาพ หันมาแล้ว feel นี้เลยอ่ะคุณอาจจะต้องอยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ฝั่งนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวให้อัพมาอยู่ฝั่งนี้ อ่า อัพมาอยู่ฝั่งนี้ คุณดูแล้วคุณจำไว้เลย ใช่เป็นจีซูเป็นเป็นเป็นจีซูอยากเป็นมานานแล้ว เฮ้ย ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจีซูพูดไทยได้ด้วยเหรอ
<laughs> จีจีซูเพิ่งเรียนมา เออเออนะฮะเอาโอเค พร้อมนะครับตากล้องพร้อมนะครับตากล้องพร้อมนะครับตากล้องพร้อมนะครับ และนี่คืออันโทนีและอัพตัวแทนจากอ่านชะตาวันสิ้นโลก อันโทนี่ก็เท่ อัพก็เท่ ส่วนผมก็แอบเป็นจีซูเท่ๆตรงนี้อยู่
เดี๋ยวหลบหลบทำไมตรงนั้น
แต่งตัวเหมือนจีซูจริงๆเออ นะฮะ เอาจริง ถ้าของจีซูอ่ะแต่งชุดเนี้ย ถ้าดึงชื่อออกดึงอันนี้ออกอ่ะ ก็ไปรับงานเสิร์ฟอาหารกับผมได้เลย เออเออนะฮะเอ้าผมบอกเลยว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ใครเป็นแฟนใครได้ดู character ของแต่ละคน service แฟนแบบเต็มที่แน่นอนนะฮะดูแล้วก็จะอิ่มใจไปกับพวกเขาด้วยนะครับเอาละแต่ว่าวันนี้ครับเรากลมกล่อมขนาดนี้มีคนพูดคุยกับเราขนาดนี้นะครับทุกคนครับปรบมือหน่อยฮะคุณอัพกับคุณแอนโทนี นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับให้ได้ถ่ายรูปกันก่อนเมื่อกี้ภาพที่เขาเท่ๆนั้นได้ไปแล้วเนาะได้ได้ไปแล้วเนาะอ่ะ อีกช็อตหนึ่งขอเป็นกับแฟนคลับหน่อยอ่าเหมือนเซลฟี่ลงไปคุณยืนอยู่ข้างหน้านี้แล้วแฟนๆข้างหลังนะครับผมนะฮะ อ่า เอาไว้ก่อนเหรอเอางั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ photo session ให้เขาซับหน้าซับตานิดนึงนะนะครับและก็แน่นอนนะครับผม นี่เดี๋ยวซับหน้าซับตาหน่อยนะครับเราจะถ่ายรูปกัน
แล้วนี่เราคือต้อง
นะครับ เอาละงั้น นะครับเดี๋ยวทุกคนซับเลยนะฮะรอเลยนะฮะผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเชิญก่อนเลยดีกว่านะครับคอสเพลเยอร์ก่อนนะ อ๋อรวมไปเลย เอาละเอาละ ทุกคนครับเพื่อให้ความสมจริงเมื่อกี้คือเนื่องจากว่าหน้าหนังเราเนี่ยเต็มไปด้วยนักแสดงนะครับแต่เมื่อกี้เขาโพสต์กันแค่สองคนนะผมว่าเอาให้มันเต็มหน่อยนะครับเรามีคอสเพลเยอร์นะครับเท่ๆอีกสองท่านนะครับผมขออนุญาตนะครับเชิญคุณเทมและคุณนานามาด้วยนะครับเชิญครับเชิญครับ ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้มันดูมันเมื่อกี้มันแห้งไปหน่อยคนน้อยในนั้นมันเยอะไงในนั้นมันเยอะไงเออคุณสองคนตรงกลางคุณอ่า คุณเทมคุณนานาประกบเลยนะครับประกบเลย เออดูเออดูเต็มขึ้นดูแบบเออเออของครบของครบเออ นะฮะ ทุกคนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ดูและชอบใจยังไงอย่าลืมนะครับติดแฮชแท็กนะครับอ่านชะตาวันสิ้นโลกให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเราจะฉายในโรงภาพยนตร์นะครับพร้อมกันนะครับทั่วประเทศให้ทุกคนได้เต็มอิ่มนะครับกับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับ โอเค อ่า กล้องอื่นเชิญนะครับเชิญนะผมว่าเท่มากวันนี้ผมอยากให้ทุกคนแบบ ได้ภาพนี้ไปจริงๆนะครับ ผมชอบ character ของทุกๆคนมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่ ใครเป็นสายเกมเมอร์ก็ชอบใครเป็นสายที่ดูหนังที่มี visual เยอะๆก็ชอบเรื่องนี้แน่นอนแล้วก็ใครเป็นแฟนของเอ่อ